Welcome back to the channel 2026 BYD Song Plus ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV พลังงานไฟฟ้าหรือ Plug-in Hybrid ที่ให้ความคุ้มค่า เทคโนโลยีล้ำดีไซน์พรีเมียมและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถยุโรปหลายรุ่น วันนี้ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2026 กับ BYD Song Plus รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ถูกพัฒนาและปรับปรุงมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งในด้านดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะในการขับขี่ที่เหนือความคาดหมาย BYD Song Plus 2026 มาในภาพลักษณ์ของ SUV ขนาดกลางที่ดูทันสมัยมากขึ้นตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ดุดันแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์รถพรีเมียม ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่มีความเฉียบคมพร้อมระบบไฟส่องสว่างอัจฉริยะที่ช่วยปรับความสว่างตามสภาพถนน กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูมากขึ้นตามแนวทางรถพลังงานใหม่ของ BYD ทำให้ภาพรวมของรถดูสะอาดตาและล้ำสมัย ด้านข้างตัวรถให้ความรู้สึกแข็งแกร่งด้วยเส้นสายที่ชัดเจน ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ต ขนาดตัวรถถือว่ากำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเหมาะกับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แบบพาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยในแบบรถยุคใหม่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและบรรยากาศที่ดูพรีเมียม วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในมีคุณภาพดี ให้สัมผัสนุ่มทั้งในส่วนของเบาะ แผงประตูและคอนโซลกลางการออกแบบเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยี หน้าจอกลางขนาดใหญ่แบบหมุนได้ตามเอกลักษณ์ของ BYD รองรับระบบสัมผัสที่ลื่นไหลใช้งานง่ายพร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลด้านหน้าคนขับแสดงข้อมูลได้ครบถ้วน ชัดเจนทั้งความเร็วระยะทางระบบช่วยขับขี่และสถานะของแบตเตอรี่หรือระบบไฮบริดทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมและติดตามข้อมูลของรถได้อย่างมั่นใจ เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล พื้นที่โดยสารตอนหลังถือว่ากว้างขวาง นั่งสบายผู้โดยสารสามารถเหยียดขาได้เต็มที่ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พร้อมช่องชาร์จ USB ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านเทคโนโลยี BYD Song Plus 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดรถทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยและง่ายดายมากยิ่งขึ้น สำหรับสมรรถนะ BYD Song Plus รุ่นปี 2026 มีให้เลือกทั้งเวอร์ชันไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid ขึ้นอยู่กับตลาดและการจำหน่ายในแต่ละประเทศ รุ่นไฟฟ้ามาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดมาแบบทันที การออกตัวทำได้รวดเร็วนุ่มนวลและเงียบเหมาะกับการใช้งานในเมืองส่วนรุ่น Plug-in Hybrid ให้ความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนในระยะทางสั้นๆ และใช้เครื่องยนต์เมื่อเดินทางไกล ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างเห็นผล ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้เน้นความนุ่มสบาย แต่ยังคงความมั่นใจในการเข้าโค้ง พวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจ แม้จะเป็นรถ SUV การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีมาก ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลาย ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองพลังงาน ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ BYD Song Plus โดยเฉพาะรุ่น Plug-in Hybrid ที่สามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างชัดเจน ส่วนรุ่นไฟฟ้าก็ให้ระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอย BYD Song Plus 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็น SUV ที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา ราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถยุโรป แต่ให้feeling และฟังก์ชันที่ใกล้เคียงหรือบางจุดอาจเหนือกว่าด้วยซ้ำ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของรถพลังงานไฟฟ้า โดยรวมแล้ว BYD Song Plus 2026 คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะทั้งสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ถ้าคุณกำลังมองหารถคันใหม่ที่ล้ำสมัย ประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรถคันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแบบจัดเต็มแล้วคุณ